เต้ยมีอะไรที่อยากจะบอกกับ เต้ยในอดีตไหม ที่ผ่านมา
วันนี้เหรอ
ใช่ รู้สึกยังไงบ้างไหม
บอกตัวเองแค่ว่าโคตรภูมิใจในตัวเองเลย
อืม
โคตรภูมิใจในตัวเองเลยที่อยู่ในจุดนี้ ในจุดที่ ทีมแล้วก็ทุกคน เพื่อนร่วมงาน support
อือฮึ
แล้วก็ตัวเอง เป็นได้พัฒนาได้จนมาถึงจุดนี้ รู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณเวทีตรงนี้ มากๆที่สุด appreciate ซาบซึ้งกับการถูกให้เกียรติ จากทีมมากๆ ดีใจที่สุด
ดีใจที่วันนั้นคว้าโอกาสไว้
ใช่ดีใจที่คว้าโอกาสไว้และดีใจที่ได้รับโอกาสตรงนี้จากพี่จัน
อือฮึ
มากๆ
เหนื่อยบ้างไหม
เหนื่อยแค่กาย
ก็ยังจะทำต่อไป
ไม่ ทำต่อยังทำต่อไปเรื่อยๆเพราะวันนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆที่เขาหวัง
อือฮึ
ให้เราเป็นคนที่จะสานฝันให้พวกเขา
อืม
ให้กับคนที่พลัดพรากอะไรเงี้ย ดีใจทุกครั้งที่แฟนๆมา ทักทายแฟนๆจำได้ คือการเป็นอีเต้ยอีจันณวันนี้
อือฮึ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยเป็น ความฝันของตัวเอง
ใช่
ที่ชัดเจน
อือฮึ
แต่ถามว่าความต้องการของเต้ยในวัยเด็กนะตอนนั้น มันติ๊กถูกหลายๆข้อ
อือฮึ
ได้อยู่หน้ากล้อง
อือฮึ
ได้เป็นเบื้องหน้า
อือฮึ
ได้เป็นดาราได้ร้องเพลงได้เป็นดรัมเมเยอร์
อือฮึ อืม
<laughs> ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากที่รู้สึกว่า โอ้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ภาพกว้างที่แบบเป็นหมอ
อืม
เป็นพยาบาลเป็นคุณครูเป็นนักร้องแต่มันได้ทำหลายๆอย่าง
อืม อือฮึ
ได้มีโอกาสเป็นผู้ให้จากเด็กด้อยโอกาสในวันนั้น
อือฮึ
ใช่ไม่เคยได้เล่นตุ๊กตาบาร์บี้แต่วันนี้ เต้ยเป็นคนที่ให้ตุ๊กตาบาร์บี้น้องๆเด็กด้อยโอกาสได้
อือฮึ
เป็นคน ด้อยโอกาสที่ไม่เคยที่ได้รับการทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีในวันนั้นวันนี้เป็นผู้ให้ในรูปแบบของการเป็นอีเต้ยอีจัน
อือฮึ อือฮึ
การสานฝันให้กับ คนที่พลัดพรากจากกัน
อือฮึ
แค่นี้คือดีมากๆ checklist ถูกได้หลายข้อมากๆกับการเป็นอีเต้ยอีจัน
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า